สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรีจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2568 ค่ะ วันที่ 12 สิงหาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกาที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังใหม่ นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยแพทย์หญิงบุษกรสวัสดิ์แสน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 โดยมีนายกิติพงศ์สุขภาคกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นผู้แทนผู้ว่าจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย มีนายศินาธรโอเอี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายปรีดาสุขใจรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทุกหมู่เหล่า และพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โดยมีพระเมธีคุณาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เจ้าอาวาสวัดเกาะหลักพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีพระสงฆ์และสามเณรจำนวน 94 รูปออกเดินรับบิณฑบาต จากนั้นได้ร่วมกันทำพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและถวายเป็นพระราชกุศล อีกทั้งเป็นการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำและเพิ่มศักยภาพของแหล่งทำการประมง ให้มีความอุดมสมบูรณ์ เพิ่มความหลากหลายของชนิดพันธุ์สัตว์น้ำในสระน้ำให้เป็นแหล่งน้ำที่เอื้อต่อการทำกิน และเป็นแหล่งอาหารโปรตีนของชุมชน ตลอดจนทำให้เกิดประโยชน์ด้านเศรษฐกิจในภาพรวม ทางด้านอาชีพการประมงก่อให้เกิดรายได้ที่มั่นคง ทางด้านอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่โดมโรงเรียนหัวหิน นายประสูติหอมบันเทิงนายอำเภอหัวหินเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา 12 สิงหาคม 2568 เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เริ่มด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยพระสงฆ์สมณศักดิ์จากวัดต่างๆในอำเภอหัวหินจำนวน 10 รูปประกอบพิธี มีดร.พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์ เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีนายทพปกรณ์ สุววัชรานนท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหัวหิน นางสาวณัฐนิชา ขำรัตน์ รองอัยการจังหวัดหัวหิน นายนพ รุธิกุล นายกเทศมนตรีนครหัวหินพร้อมภรรยา และข้าราชการตำรวจ โรงพยาบาลหัวหิน สถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติ สถาบันการศึกษา ชมรม สมาคมเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ต่อจากนั้นเวลา 8:39 น.นายอำเภอหัวหินประธานในพิธี นำผู้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แด่พระสงฆ์จำนวน 99 รูป บริเวณสองฝั่งถนนภายในโรงเรียนหัวหิน และเวลา 10 นาฬิกาที่ศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำคณะบุคคล ศาล ตำรวจ ทหาร ข้าราชการ หน่วยงานทางภาครัฐในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมประกอบพิธีถวายความเคารพ ถวายแจกันดอกไม้ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และนำลงนามถวายพระพร เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอย่างเป็นอเนกประการ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะและพระจริยวัตรที่งดงาม เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากและความเดือดร้อนของประชาชนมาโดยตลอด จากนั้นเวลา 19 นาฬิกาของวันเดียวกัน ที่สวนหลวงราชินี 19 ไร่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายประสูติหอมบันเทิง นายอำเภอหัวหิน เป็นประธานพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมด้วยหัวหน้าหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ทหาร ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มพลังมวลชนและประชาชนชาวหัวหินกว่า 30 หน่วยงาน ถวายวางพานพุ่มและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ร่วมกันกล่าวคำสดุดีในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยอันหาที่เปรียบมิได้ และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีพระแม่ไทย และเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญจำนวน 3 ครั้ง พร้อมยิงพลุขึ้นท้องฟ้าสวยงามและดังกึกก้องไปทั่วลานพิธี และที่ทางด้านอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ณ ลานรัฐพิธีหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชะอำ นายแก้วคงวงศ์นายอำเภอชะอำเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา และในโอกาสวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2568 โดยมีนายนุกูลพรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีเมืองชะอำ พันตำรวจเอกอภิรักษ์เพิ่มชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ คณะผู้บริหาร ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนเข้าร่วมพิธี โดยนายอำเภอชะอำเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ต่อจากนั้นในช่วงค่ำนายแก้วคงวงนายอำเภอชะอำ พร้อมด้วยนายนุกูลพรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีเมืองชะอำ นายอนุรักษ์พรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีตำบลนายาง คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองชะอำ สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการอำเภอชะอำ หัวหน้างานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวเมืองชะอำ เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ทั้งนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดเพชรบุรี กำหนดจัดกิจกรรมงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 เพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าในจังหวัดได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2568
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
รถพ่วงชนท้ายรถติดไฟแดง 4 คันรวดคนขับดับคาที่ค่ะ เมื่อเวลา 4 นาฬิกาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 พันตำรวจโทสมพลสุภาพงศ์พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกุยบุรี รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุชนท้ายกันหลายราย บริเวณสี่แยกไฟแดงกุยบุรีฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงพร้อมด้วยตำรวจทางหลวง กู้ภัยตำรวจทางหลวงจุดกุยบุรี กู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรีร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถพ่วงบรรทุกไม้หัวลากสีขาว ทะเบียน 710069 เพชรบุรี ชนอัดติดท้ายรถบรรทุก 10 ล้อ ด้านหลังบรรทุกมะพร้าวปอกมาเต็มคัน สภาพด้านหน้ารถพ่วงอัดติดท้าย 10 ล้อพังยับ ภายในห้องโดยสารพบโชเฟอร์เสียชีวิตคาที่ ที่ด้านข้างของรถบรรทุกมะพร้าวยังมีรถกระบะ 4 ล้อแบบรั้ว บรรทุกทุเรียนมา ถูกชนเบียดติดกันอยู่โดยไม่มีคนเจ็บแต่อย่างใด สืบเนื่องจากความรุนแรงจากการชนทำให้รถพ่วงอัดติดคาท้ายรถบรรทุกมะพร้าวไม่สามารถดึงออกด้วยรถยก จึงต้องประสานรถเครนมาช่วย ซึ่งกว่าที่รถจะมาก็เป็นเวลา 5 นาฬิกาเศษ และเมื่อดึงรถออกมาได้จึงต้องใช้รถยกลากมายังข้างทาง เพื่อให้กู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างมางัดซากรถ เพื่อนำร่างคนขับออกมาได้ ซึ่งเวลาทั้งหมดเกือบ 3 ชั่วโมง ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่านอกจากรถทั้ง 3 คันนี้ยังมีรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีขาว ทะเบียน 1 ขไข่ ศศ 44 4756 กรุงเทพมหานคร ที่จอดติดไฟแดงและถูกชนอัดก๊อปปี้จนรถพังรอบคัน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้นำมาจอดที่สถานีตำรวจภูธรกุยบุรีก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งสอบถามนายนิกโชเฟอร์รถคันดังกล่าวที่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเล่าให้ฟังว่าตนเองขับรถมาจอดติดไฟแดง จากนั้นก็ได้ยินเสียงดังสนั่นท้ายรถ จากนั้นรถตนเองก็กระเด็นไปชนท้ายรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่จอดด้านหน้าจนพังดังที่เห็น แต่ตนเองไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด โดยเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองห้อยอยู่ได้แก่หลวงปู่ทวด2องค์ เหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ตะกรุดหนังเสือและหางไถที่แม่ของตนให้มา ช่วยคุ้มครองให้ตนเองปลอดภัยดังกล่าว นายนิกกล่าวพร้อมกับโชว์พระที่ตนเองห้อยคออยู่ สำหรับสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้คาดว่าคนขับรถพ่วงอาจเกิดอาการหลับในหรือไม่ก็ขับมาไวไม่ทันสังเกตว่ามีรถติดไฟแดง จึงชนเข้าอย่างจัง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ